สวัสดีค่ะ มาพบกับอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวแม่อันนี้จะหั่น หั่นปลาก่อนเด้อ ก็บ่แม่นมืออาชีพมือฉมังหยังดอกเด้อ ก็หั่นไปจั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาจุ่ม จุ่มในกับตรงหมูกระทะนั่นล่ะ แบบอยากกินนั่งกินข้าวกินหยังกับลูกกับเมียเพิ่นว่า ให้แบบ เออ ได้อยู่ได้กินนำกัน เนื้อก็แน่นปานเนื้อหมูล่ะค่ะ มันสิบ่ถืนเข้ามือเจ้าของบ่เนาะ โอ้ย อันนี้เก็บไว้ เนื้อเยอะอีหลีค่ะ ป้านเนื้อหมูค่ะพี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวแม่อันนี้เอาไปล้างก่อนเด้อสักแป๊บนึง อ่ะ กลับมาแล้วค่ะ น้ำยังย้อยปกๆอยู่ อันนี้แม่อันนี้ทำการเอาไปล้างมาแล้ว เฮาก็แล้วก็เอาหนังออกแล้วค่ะ อืม เดี๋ยวแม่แม่นี้จะทำแบบนี้ ถึงแม้ว่ามีดจะบ่คมก็บ่แม่นปัญหา จะทำเป็นชิ้นประมาณนี้ ให้เพิ่นทำจิ้มจุ่มค่ะ ทำเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนแรกก็สิเอาไปทำต้มยำ โอ้ย คันสิให้หนูกินปลาทุกมื้อหนูก็บ่อยากอะ มันเบื่อเนาะ แต่ว่าผัวนี่บ่ได้เดะ เช้าเที่ยงเย็นทุกวี่ทุกวันกินได้เบิดเด้ เดี๋ยวจะเรียงลงจานเด้อ อันนี้ปลาเนื้อหมูเนาะ สะอ่อนดีเนาะ คิดฮอดอีพ่ออีแม่เด้ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนหยุดก่อน เดี๋ยวแม่อันนี้อ่ะจะแช่น้ำเกลือไว้ แล้วก็เอาใส่ตู้เย็น ถนอมอาหาร แล้วก็ฝนหยุด เดี๋ยวเอาไปตากแห้ง แล้วก็ส่งให้อีพ่ออีแม่ค่ะ ให้เพิ่นได้ลองชิมเบิ่ง เนื้อถามว่าเนื้อมันเป็นจังได แตกต่างเด้อ แตกต่างจากปลาน้ำจืดเยอะเลยค่ะ ถ้าคนที่กินปลาน้ำจืดอยู่แล้วเหมือนแม่อันนี้เมื่อก่อนเนาะเฮาก็อยู่กับพ่อกับแม่ค่ะ อยู่อีสานอยู่สกลนคร แล้วทีนี้เฮากินน้ำปลาน้ำจืดเป็นเรื่องธรรมดา บัดนี้เฮามาพ้อปลาทะเลเฮาจะรู้สึกแบบ มันแข็งอะเนื้อมันจะแข็งเนื้อมันจะแน่นปลาน้ำจืดนี่เนื้อจะนิ่มค่ะ จะนิ่ม แตกต่างด้วยจ้ะ แต่ว่ามาเอ่อตอนนี้ก็ชินแล้ว แม่อันนี้ชินแล้วค่ะ กินได้เบิด เดี๋ยวเอา ตรงนี้เนื้อตรงนี้มันออกนิดนึง เพราะว่าพ่ออันนี้เพื่อนว่าค่อยจะชอบเนื้อตรงนี้ปานใดเดี๋ยวแม่อันนี้เอา เอา ประสาทแล้วไปหั่นอย่างจังสันละบัดนี้ โอ้ยลืมเด้ เดี๋ยวหั่นให้พ่อเขาก่อน เพื่อนบ่ชอบกินเนื้อตรงที่มันเป็นเนื้อเออ เนื้อแบบนี้ ปลาทะเลมันสิมีเนื้อแบบนี้พอเนี่ยมันเป็นตรงเลือดมันน่ะแหละค่ะ แต่ว่าสำหรับหนูนะคืออร่อยแหละ แต่พ่ออันนี้เพิ่นบ่ชอบค่ะ นี่ จิ้มจุ้มปลาทะเลกับบ่ปานกินเนื้อหมูพุ่นแล้วค่ะ เนื้อมันแน่น แต่แซ่บเด้ กินกับน้ำจิ้มเนาะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเออแม่นอยู่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดบ่ได้ตำเองดอกซื้อเขามานั่นล่ะเออเออแม่นแม่นสิเอามากินนำอยู่ซั่นน่ะ แม่นอยู่แม่นอยู่ สองพ่อลูกก็บ่ได้ยินเสียงดอกเด้อเพราะว่าเพิ่นนั่นไปซื้อไอ้ ซอสญี่ปุ่น เพิ่นสิเอามาลวกปลาแล้วเพิ่นก็จะจิ้มซอสญี่ปุ่นกินกับวาซาบิคือให้ดอก เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปนำ ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ จิ้มจุ่มปลาจ้ะไปกันเด้อ